โมชั่นต้อนรับเปิดเทอมสุดคุ้มนะครับผมเพียง UID ละ 1 ครั้งเท่านั้น เน้น 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็เป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มเลยนะครับ ใครสนใจนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเติมเพชรราคาถูกๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นเว็บที่เติมเพชรราคาถูกมากที่สุดในโลกเลยนะครับผม นี่นะผมก็เป็นโปรโมชั่นมากมายเลยนะผมนี่เป็นโปรโมชั่นต้อนรับเปิดเทอมนั่นเองนะครับผมก็คือจ่าย 150 บาทผมรับ 816 เพชรเลยนะผมแล้วก็จ่าย 300 บาทนะผม รับประมาณ 1,800 เพชรเลยนะผมแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับดูนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ UID ละ 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็นี่เลยนะครับคุ้มจริงๆนะผมสำหรับเว็บนี้นะแล้วก็กดเติมเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเข้ามานี่นะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็ซองของขวัญนะผมวิธีเติมเงินนะผมให้เรานะครับเข้ามาดูนะผมก็เลื่อนดูเลยนะครับผมวิธีการเติมเงินนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะก็มาดูกันตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะผมให้เราไปที่เติมเกมนะครับผมนี่นะฮะจากนั้นก็กรอกข้อมูลเลยนะผมกรอก UID ในเกมนะผมก็สามารถเข้าไป Copy UID ในเกมมาได้เลยนะครับผมนะผมก็ใส่เข้าไปนะผมจากนั้นนะให้เรานะผมมาใส่ตรง Gmail นี่นะผมก็ใส่ Gmail นะผมก็ใส่นี่นะผมเน้นย้ำนะผมมาใส่ @gmail.com ด้วยนะครับผมนี่นะ ก็ใส่อะไรก็ได้นะผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับผมก็ว่ากันไปนะจากนั้นนะผมลิงก์วางของขวัญนะผมเดี๋ยว ลืมใส่ .com นะผมใส่ .com นะผมจากนั้นก็เข้า wallet เลยนะครับผมแล้วผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า wallet กันเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เลื่อนมาตรงซองของขวัญนี่นะผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะผมขอเติม150 บาทนะจะจริงๆก็จะเติม300ก็ได้เลยผมจากนั้นก็ใส่จำนวนซองนะผมก็กดไปนะผมจากนั้นก็กดปุ่มยืนยันไปนะครับผมจากนั้นก็จะได้ลิงก์แบบนี้ให้กดคัดลอกไปนะผมจากนั้นก็เอาลิงก์นะผมมาวางตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็กดเติมเลยนี่นะครับผมเติมเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ผมเข้าเกมเพื่อรับของได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เพชรก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับผม การตั้งไอวอลแบบนักแข่งนั่นเองนะครับผมก็เป็นการตั้งไอวอลแบบนักแข่งเชิงตึงเชิงหนาเลยนะผมก็สำหรับใครนะผมที่อยากชมคลิปนี้นะผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเพชรสุดคุ้มเนี่ยผมก็นั่นแหละฮะหน้านี้เลยนะครับผมก็สามารถไปเติมกันได้นะผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมก็ไป เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะผมสำหรับเทคนิคการตั้งไอวอลแบบนักแข่งนั่นเองนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นั่นแหละฮะเทคนิคนะครับผมการตั้งไอวอลแบบนักแข่งนะผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็อย่างอื่นเลยนะผมต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมนี่นะผมสเต็ปนักแข่งนะผมก็จะเป็นการแอบคอนเทนเนอร์อะไรประมาณนี้แล้วกระโดดยิงนะผมแล้วก็ตั้งไอวอลแบบนี้นะฮะก็ เป็นการยืนตั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับนักแข่งนะครับผมเขาไม่ได้แบบ มานั่งตั้งอะไรนักมายนะครับผมก็เขาจะยืนตั้งไอวอลนะผมว่าความไวนั่นเองนะผมเวลาเรายิงศัตรูนะผมเราต้องตั้งไอวอลกันให้ไวที่สุดนะผมไม่ได้เน้นเท่เน้นสวยนะแต่เน้นให้ตายนะ ก็จะเป็นการยิงแบบตั้งไอวอลยืนขึ้นแบบนี้นะครับผม สำหรับการตั้งอะไรผมก็จะมี ปุ่มยิงขวานะผมแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายนั่นเองนะผมสำหรับการตั้งไอวอลนะ ผมก็ สำหรับการตั้งไอวอลแบบนักแข่งนะผมคิดว่าปุ่มซ้ายหรือขวาก็ได้นะผมแล้วแต่ถนัดนะผมแต่ปุ่มซ้ายนะมันก็จะไม่ค่อยติดพื้นแบบนี้นะผมแต่ปุ่มขวามันจะติดพื้นมากกว่านะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะผมในการตั้งกันเลยนะครับผมอ่ะ โอเคนะผมสำหรับวิธีการตั้งนะครับผมก็คือนะผมให้เรานะยิงก่อนนะผมฝึกยิงก่อนนะ2เม็ดก็ได้นะครับสำหรับนักแข่งเขาจะยิง2เม็ดกันนะ ก็คือยิงเป้งเป้งนะครับแล้วก็กดไอวอลนะครับผมยิงเป้งเป้งแล้วก็กดไอวอลให้เร็วที่สุดนะครับผมอ่ะ ยิงเป้งเป้งกดไอวอลนะครับผม ยิงเป้งเป้งกดไอวอลนี่นะครับผมกดให้ไวที่สุดนะครับผมเป้งเป้งกดไอวอลนี่นะฮะแล้วก็จะตั้งปุ่มยิงขวาหรือยิงซ้ายก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่คนถนัดนะผมอ่ะสำหรับปุ่มยิงซ้ายมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมปุ่มยิงขวาก็เป็นประมาณนี้นะก็ไปดูกันเองนะผมแต่สำหรับการตั้งปุ่มยิงขวาแล้วแต่ถนัดเลยนะผมแต่ตั้งขวาที่ปุ่มยิงขวามันจะแบบตั้งไวเอ้ยไม่ใช่ไวมันจะตั้งติดกว่านะผมแต่ปุ่มยิงซ้ายก็ติดได้นะผมถ้าฝึกดีๆนะปุ่มยิงซ้ายเหมือนจะไวกว่าปุ่มยิงขวานั่นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งแบบปุ่มยิงซ้ายดูนะครับผม ยิงนะครับผมตั้งปุ่มยิงซ้ายนี่เห็นไหมมันจะไวกว่านะครับผม นี่นะฮะอันนี้เอาอะไรวะ นี่ครับยิงซ้ายมันจะไวกว่านะครับนี่เห็นไหม นั่นแหละฮะไวกว่าเยอะเลยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับผมก็ต้องฝึกกันเยอะๆนะครับผมสำหรับปุ่มยิงซ้ายปุ่มยิงขวานะฮะ นี่นะฮะก็ได้อยู่นะครับผมสำหรับการยิงซ้ายเอ้ยยิงตั้งนี่นะผมก็ไวอยู่ใช้ได้เลยนะครับผม ก็นะผมสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเพชรนะครับผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ